หน่อยครับ ชื่ออีเกิ
ได้ครับ 40ก็ได้ครับ
ล
โอเคครับ
แต่ตอนไม่แรงหนึ่งอะไรกูอายเขาเนี่ย 40M เนี่ยครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ย
เพิ่งรู้เนี่ย
เฮียมาพิดเวอร์
ผมมี 30 รักผมไหม
เขาไปอยู่เวอร์ไหนกันวะ รักครับ มือสี่เหรอ รักครับกิติแล้วครับเขาอยู่เวอร์ไหนวะ อ้าวเขาอยู่เวอร์ไหนนี่ เวอร์ห้า
ทีนี้หรือว่าเป็น5ไฟ5ล้านไหมแต่ผมนี่ เราผมไม่ได้บังคับนะ
คือ
อยู่หลังนี่แหละ
คือถ้าไม่ได้5ไฟ20M อ่ะก็เอา
เขางง
ตามสภาครับ
อ๋อแต่เราอยากเล่น 20M จริงๆใช่ไหมเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าเรียกเขามาแล้วต้องมาเพิ่มมายอดไม่จำเป็น
ผมตามเขาครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
โอ้ย
เอาใช่ไหมถ้าแต่ผม 20M จริงๆใช่ไหม
ป้าครับมี19ไหมผมมี M เดียว
ครับ
โอ้ยฉุด
โอเคครับพันหนึ่ง
มีจ่ายไปดิ
มีครับ
มีแหม
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเดี๋ยวเอา ให้เลย
ยังไม่ต้องให้ครับยังไม่ต้องให้ยังไม่ต้องให้
ไปที่ลูกผมกันนะครับ
อ๋อ
ก็แล้วป้าเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อย
ทีนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด5ไฟ20ใช่ไหมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แต่หมด5ไฟ20ล้านนะฮะ
ไม่ไหว
โอ้เล่นกันวันไหนดีครับ
มันตีได้เลยไหมครับตอนเนี้ย
โอ้ย
ตีได้เลยไหมครับ
ถ้าตกลงเรื่องเวลาไม่ได้มันก็จะเป็น3ชั่วโมงหลังจากนี้ซึ่ง
เอาเวกอยากตีตอนนี้เลยไหมครับเอาเวกอยากตีตอนนี้เลยไหม
ได้ครับตอนนี้ก็ได้
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาเต็มตัวสักครึ่งชั่วโมงแล้วใส่กันได้ไหมครับ
ครับ
ผมขอถามได้ไหมครับ
เชิญครับ
ชั่วโมงอ่ะก็คือ
นี่ใช่ปะ
ไม่ตอนนี้เขายินดีนะเราจะมาตกลงกันได้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้คือผมถามสภา
คนดูคิดเหมือนผมไหมอเวกมันกลัวตักไม้หนึ่งสตาร์
เอาอีกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วมึงอวยอีกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกูอายเขาเดี๋ยวแม่ป้าเขามานี่อีกไอ้เหี้ย
พี่พูด
อะไรเนี่ย
ผมให้อีก
โอ้โห ขอบคุณครับน้องเลิฟไอเนี่ยน้องชายพี่อีกคนคิงที่พี่อยากจะบอกคิงนะไอสุภกิจอะน้องชายพี่อีกคนนึง
แป๊บนึงครับสภา
จะขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งจะเป็นน้องเลิฟมาก
มีแม่ยกเขามาสนับสนุน
บอกฝันดีแรงแรงหน่อยครับ ชื่ออีเกิล
40ก็ได้ครับ
โอเคครับ
อะไรนะเขือพูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
ไม่เมื่อกี้มีแม่ยกเขามา เพิ่มมาเพิ่มให้20
เมตาตอดกลั้นตู้ไฟทีเอาไป5-6
ยกกันเองกันตอนนี้
เอาไม่รู้ต้องถามแล้วทิมเบอร์เลสเอาไหมครับเขาได้40แล้วนะ
เอาครับเอาครับ
เนี่ยเรียกชื่ออีกแล้วเหมือนตอนประมูลเลย
โอเคงั้นสเต็ปโห 40M นับครั้งที่1
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เอาทีนี้เล่นกันกี่โมง
เอากี่โมงครับ
ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้ไหม
ตอนนี้มีเวลาให้เตรียมตัว30นาทีพอ
ฮัลโหลครับ
มีกล่องตี
หมดครับหมดแล้ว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 
เดิมพันอ่ะต้องจ่ายตังค์ก่อนไหม
ยังครับเล่นเสร็จก่อน
เอาแล้วมันบิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีบิดครับถ้าบิดสภา
ไม่บิดอยู่แล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับโอเคครับ
มันเงินเยอะด้วยขอเป็นสักชั่วโมงนึงได้ป่ะครับ
ชั่วโมงได้ไหมผมไม่ง่วงเหรอ
โอ้
ตอนนี้คือผมตาม
มามาที่
เฮียทุกอย่างเลยนะเฮีย
อวย น้องเวกใต้ตีนกลัวลุง
เฮียให้ผมบ้างไม่ได้เหรอเฮีย
ราชาลี
มวยที่
ผมก็ตามเฮียแล้ว20อยู่เฮียเพิ่มมาเป็น
อธิบายก่อนเตโพติดเรื่องกันจะต้องนำ
เงินผมก็เพิ่มให้แล้วเนี่ย
ตามคนหรือเปล่า
ราชาลีกดหนึ่ง
ผมไม่ได้ขอให้เฮียเพิ่มนะเฮียเพิ่มเองนะอันเนี้ย
ไม่เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ก็ผมเห็นเสนอมา
2 ทุ่มครึ่งไหม
ไม่นะ
ตาตอดไม้รง1+1เลยคนดู
โอ้ยอะไรเนี่ยตาตอนไม้แรงหนึ่งอะไรกูอายเขาเนี่ย 40M เนี่ยครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ย
ถ้าสมมติว่าครึ่งชั่วโมงเริ่มเนี่ยก็คือนับสกอร์ได้เลยถูกไหมครับใช่ไหม
นับสกอร์ได้เลยไหมสภาจะประกาศเริ่มอะครับ แล้วบอกสถานที่ใช่มันก็นับได้เลยครับถ้ามาไฟแล้ว
โอเคก็คือไม่ต้องไปรอถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับเขายินดีที่จะมาไงอันนี้อยู่ที่เราตกลงกันแต่ถ้าเขาไม่มาผมก็บังคับเขาไม่ได้นะเกิดเขาแบบเนี้ยบอกจะมาจะมาแล้วไม่มาเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วนะมันเราไม่ได้บังคับ
โอเคครับ
อันนี้ต้องตกลงกันเองเลยว่าจะมาหรือเปล่าเลยผมเลยบอกว่าเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเขาพอไหม30 นาที
คือ
ฮะอันนี้คือกระซิบ
โชกุนคุยกันหน่อยโชกุนไม่นึงนะโชกุน คุยกับน้องผมแล้ว
สภาอธิบายเขาไหมครับเหมือนเขายังไม่เข้าใจเรื่องไฟหลังเที่ยงคืน
ก็คือมันไม่ได้บังคับแล้วครับหลังคือถ้าเผื่อมันเกินตีหนึ่งไปในสภาไม่ได้บังคับแล้วเขาจะมาไม่มาก็ได้แต่ถ้าเราสมัครใจที่จะมากันเนี่ยเราคุยกันแล้วมาเจอกันอันเนี้ยได้แต่ในกรณีที่เขาไม่มาเขาหลอกเราผมทำอะไรไม่ได้นะ
โอเค
ต้องเป็นพรุ่งนี้ต้องเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพี่ตา
ถูกต้องครับจะเป็น สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้เลยแต่การเอาคนเข้าออกไม่ได้แล้วนะถ้าสมมุติว่าเริ่มไปแล้ว
ก็คือถ้าถึงเวลาก็คือเอาเข้าไม่ได้
ถูกต้องถ้าเผื่อถึงเวลาที่เริ่มไฟไปแล้วอ่ะต่อให้เราไม่มาไฟ
จริงนะอะไรโอ้โหพี่เอกแกก็อ๋อเขาด้วยนะพี่เอกโหแกก็นี่ยิ่งนั่นนะ
บอกว่าคุยกันถ้ายังจะเอาเขาออกอยู่คุยเป็น
ไอ้เฮียที่มันดูภาษีดียังวะไม่ได้ยอมมัน
ก็เอาวันนี้สักตีหนึ่งครึ่งไหมครับให้
หรือว่าเขาขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมให้แบบว่า
นี่ก็คือว่าไม่ได้บังคับมาถูกไหมครับ
มึงบอกเวกดิอย่าเล่นเลยตำนาน
ถ้ามีคนที่จะเลือกไม่มาแล้ว
ที่เดอะมอลล์ยังจำได้ดี
นั่นกันเลย ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจะมาก็มากันจริงๆนัดกันไปเลยตีหนึ่ง
เข้าใจครับอันนี้เข้าใจครับ
ใช่ครับถ้าให้ผมเนี่ยไอ้ตีหนึ่งครึ่งตีอะผมมาอยู่แล้วครับ
ลูกผู้ชายคุยกันมาเถอะประมาณนั้น
ใช่ครับประมาณนั้น
ตกแล้วเขาสามารถตกลงกับสภาได้เลยไหมครับพี่
ได้เลยครับได้เลยเขาน่าจะขอเวลาตามห้องตามเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
แทง
เงินมันเยอะด้วยแหละต้องบอกประมาณนั้นมากกว่าเขาเลยน่าจะขอเวลา
หาว่าเป็นหลายตะโฉแกเสียว
น้องผมมันโดนแบน FiveM อยู่ครับผมให้ขอแก้
เมื่อกี้ สองทุ่มเหรอครับ
สองทุ่มครึ่ง
หรือว่าตีหนึ่งครึ่งครับ
ตีหนึ่งครึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง
มันลั่นกันไปแล้วไงครับ
รอให้เขาอีกไหมครับป้า
เข้าใจครับว่ามันลั่นถ้าไม่ลั่นตีหนึ่งครึ่งก็จะไปลั่นพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ครับตามกฎสภามันเป็นตีอีก3 ชั่วโมง
เออก็ได้ครับงั้นลั่นพรุ่งนี้ครับโอเคครับ
ไม่เอาเอาวันนี้ดีกว่าครับ
ครับสภาครับ
เอาไงนะเขือ
เอาวันนี้แหละครับ
เขาจะได้เปิดรับเดิมพันไง
ไม่ได้มันต้องตกลงกันถ้าจากวันนี้ต้องตกลงกันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเวลาสภาคือตี 3:41
ผมตามทุกอย่างแล้วเหรอครับ
เอาก็นี่ไงก็บอกว่าเอาวันนี้ให้ไงครับก็เห็นตอนแรกบอก
เอาถ้าตามทุกอย่างขอ
นี่ก็ตอนนี้นะ
ครึ่งชั่วโม
เนี่ยได้เลย
อีกครึ่งชั่วโมงนี่ไงครับ
เห็นปะ
อีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
มันก็ต้องครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วป่ะครับมันจะเห็นปะอะไร เป็นอะไรเนี่ย
เออ
คือเกิดจะเล่นได้ในครึ่งชั่วโมงตอนแรกเกิดบอกตีหนึ่งครึ่งนะ
ขอโทษจริงๆครับ
เอาครึ่งชั่วโมงเองเหรอ
เอาก็ผมอยากเล่นวันนี้ครับแต่ว่า
อ๋ออยากเล่นวันนี้ก็คือถ้าให้ได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ยอมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมเอาที่เป็นเอสได้ไหมฮะเขายอมแล้วครึ่งชั่วโมง
เอารับสองฝั่งดีกว่าวะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
แต่ก่อนนี่แรง
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอานั้นก็
ตอนนี้มา
ผมเลือกติวนี่แหละครับแล้วก็ถ้าจะไม่มาก็แล้วแต่
อ๋อตีสามครับได้ครับก็ได้
ตีสามแล้วก็ไม่เจอกันก็คือสภาจะประกาศเลขทีก็คือ
ใช่ครับ
สภาจะนัดสถานที่แรกให้อีกทีก็คือสองทุ่มครึ่งนะครับ
โอเคครับ
แต่หลังตีสามเอาเขาออกไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะตรงนี้เล่นกันทั้งหมดห้ากี่ไฟนะห้าไฟ40 ล้าน
ใช่ครับ
สถานที่แรกสภาจะเป็นคนนัดให้แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตีสามมากันไหมถ้าไม่มาสภาจะเป็นนัดให้อีกทีสองทุ่มครึ่งนะครับ
โอเคครับ
จะคิดว่าไม่แต่ว่าคนเขาออกคือ3ตี 3:42เอาเขาออกไม่ได้แล้วนะจัดการให้เรียบร้อยนะ ท็อปเอาเบอร์เพิ่มเติมไหมพี่พิมพ์ท็อปเอาเคลียร์เรื่องเบอร์เรื่องอะไรนะเทอร์โบเรื่องการลงไฟที่ไม่ได้เคยทราบการเล่นหรือยัง
ขอเบอร์หน่อยครับ
เรื่องลงเรื่องขึ้นอะไร
3883ครับ
ทิปเปิลเน็ตครับเบอร์อะไรครับ
มาละ
2483415
ให้น้ำคู่นะ
248อะไรนะคะ
2483415ครับ
3415นะ
ขอเบอร์เฉยๆครับนัดไฟ
ครับผมขอเบอร์ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยไปเรื่อยไอ้เหี้ยเนี่ย
อีทิปเปิลเอสเคยเล่นยังครับต้องให้อธิบายทำให้สภาอธิบายกฎเพิ่มเติมไหม
อธิบายไว้ก่อนก็ได้การผ่านเคยเล่นแล้วเขาเคยเล่นแล้ว
คือเป็น fight ตรงไปถึงจุดสถานที่นัดแล้วลง fight พร้อมกันหมดนะครับไม่มีการแบบว่าขับรถวนไปข้างหลังเพื่อไปลงช้ากว่าเพื่อนอะไรไม่มีนะครับถ้ามีเพื่อนคนแรกลงแล้วทุกคนต้องลงตามนะครับ
ได้ครับ
เหลี่ยมอยู่เนี่ย
ในกรณีที่หมด cooldown แล้วลงไปแล้วไม่พร้อมนะครับ
แล้วก็สมมติว่าถ้าหมด cooldown จากหมอแล้วการลงรถคือแสดงความพร้อมแล้วนะครับ
ไอเหลี่ยมอยู่ปะเนี่ย
ซึ่งสมมติว่าถ้าเราลงรถหนึ่งคน เราสเต็ปโหดวิ่งมาตีเราตาย หรือว่าเราไปตีสเต็ปโหดตาย แล้วตรงนั้นไม่มีใครแล้วถือว่าจบหนึ่งไฟนะ
ตาต๊อด เกภาว่าผู้นำสูงทั้งไอ
ถ้ายังไม่พร้อมไม่ลงรถนะครับ
ขอข้าวหน่อยเลข709
ไม่มีเลย
ต่อแกก็พอ
ได้ครับ
โอ้โหแกก็พูดไปเรื่อย
ได้เลย
อ๋อสเต็ปโหดจะโกรธผมเลยนะครับ
โอ้โห
กดเรื่องอะไร
หลังจบอะครับบอกเฉยๆครับ
พี่สภาขอบคุณครับ
ครับผมไม่มีอะไรแยกย้ายได้เลยนะครับ
ฮัลโหลป้ามีผม15M ไหมครับป้า
เนี่ยล้อหลอกล้อหลอก
ครับผมฟ้องเขาล้อหลอกผมครับป้า
ล้อหลอก
ฝากแบบเช็คเรื่องแบบพวก CMD พวกอะไรนี้นะ
อย่า
ไม่กำชับไงพี่ใช่ครับพี่
แต่เรื่องครับไปเอา
แต่เฉินแกมีเหรอ CMD อ่ะ
อะไรนะไม่พี่กลัวโดนครับพี่กลัวโดน
ไอโรมันอยากเข้าสเต็มโหดอ่ะโรมกลับมาเล่นอ่ะ มีหมายพร้อมลั่นรับมันไหม
เฮ้ยเฉยเฉินเพื่อน
มา
ครับได้ยินไหมครับ
ว่าไงครับ
ไอแทงไฟที่เป็นเอสกับสเต็ปโหดแล้วพี่
เทเท่าไหร่ครับ
ขั้นต่ำเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวบอก500,000ครับ
มีแสนเดียวพี่ได้ไหม
แสน
ขนานกินยังหล่อเก้หล่อหล่อจริงนะตาต๊อด
เรื่อย รักขปานปอนหืมปอตอบ
อ๋อเหรอ
ครับว่าไงครับ
เหรอครับ
ว่าไงครับ
อันนี้ ใช่รับ
ยอดเต็มแล้วครับ ไปตีในเฮียเรือในสัตว์นี่ นี้มีปิดปากโอ้โห ไม้กกันแบบคนดูเห็นไงโห เฮ้ยเฮียอะไรของคนดูเนี่ยผมงงนะเฮ้ย เป็นอะไรกันนี่วันเนี้ย
เนี่ยว่าทำอะไรกันอ่ะ
ดูเขาไฟกันอีกครึ่งชั่วโมง
ไม่ไฟไม่ใช่หรอ
มัน3ไม่ใช่เหรอพี่3 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
อะไรเขาเล่นวันนี้ฟังไหมเนี่ย
ผมง่วงละครับ
ตีวันนี้เลยเหรอพี่
ตีวันนี้ ครึ่งชั่วโมงก็ตะเขือเขาอันนี้กันไม่รู้หรอเนี่ย
เห็นตะเขือจะเอาครึ่งชั่วโมงแต่เวกไม่เอา
เอา
เวกบอกไม่เอาแล้วก็กลายเป็น
3 ชั่วโมงหลังจากนี้นะพี่
คือยังไงวะก็คือเขาจะตีข้างนอกก่อนถูกปะ
มัน
แล้วแต่พี่ว่าจะมาไฟหรือเปล่าถ้าไม่มาไฟก็ สองทุ่มครึ่ง
ใช่ไม่มาไฟวันนี้ก็
สูงขาวอวบยิ้มหวานตาตอดหล่อจริง
ๆต่างล้อลอกกันนะ
รออะไรพี่รอลอกกัน
ก็มัน
เอาลองโทรถามเขือก็ได้
<laughs> ไม่ใช่ต้องถามเขาว่า เขาเล่นกันวันไหน
ก็เล่นวันเนี้ยสองทุ่มครึ่ง
โอ้โห ถ้าเจอข้างนอกตีกันได้ไหม
หลังเคสไดมอนเฮดน่าจะตีกันได้เลย
มีสุพัฒน์มาช่วย
ได้หลังตีสาม
เอสอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่น่ามีสุพัฒน์มาช่วย
โอ้โหโคตรสวย
รู้ได้ไงนี่พี่อันเฟดรู้ได้ยังไงนี่
อาไฟเลยดิเอาอะไรล่ะ
โอ้โห
เพลงคนเป็นไงบ้าง
ไม่มีใครฝีมือดีเลยมีคนเดียว